เวลาที่เราจะซื้อ Hermes จากช็อปเนี่ยถ้าเป็นกระเป๋าแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ได้สิทธิ์นั้น กระเป๋าที่เราได้ก็จะเป็นกระเป๋าจระเข้เป็นหนังครอกนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหนังธรรมดาก็คือว่ายากแล้ว แต่การได้หนังครอกก็คือยากกว่า
ตัวกำไล Hermes เป็น bracelet ที่เป็น full diamond เลยนะคะล้านสี่ถึงหนึ่งล้านหกแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อแค่อันนี้เนาะ ค่อยๆซื้อของค่อยๆเป็นแฟนคลับไม่ต้องรีบร้อน resale ก็คือพุ่งไปแล้วแปดแสนมันสุดยอดจริงๆนะ นี่ก็คือ Hermes นะคะ Birkin ยี่สิบห้า หู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่พารากอนนะคะ แต่วันนี้มีวาวแค่คนเดียวเพราะว่าพี่หนึ่งนะคะกำลังไปทำงานอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แต่ส่วนตัววาวก็คือเพิ่งเสร็จงานนะคะ จากการไปมอบเงินอัดฉีดให้กับฟุตบอลทีมชาติไทยนั่นเองที่เพิ่งได้แชมป์มานะคะ วันนี้ก็เลยต้องแบบดูแบบเป็นทางการนิดนึงนะวันนี้ก็คือมีมารับของนะคะ ก็คือมารับกระเป๋า Hermes นั่นเอง ปกติว่าเป็นคนที่ไม่อินกับ Hermes เลย ก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นกระเป๋าของคนที่แบบดูมีอายุอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่พอแบบได้จัดมาหนึ่งใบแล้ว <laughs> ก็เริ่มอิน เริ่มชอบ เริ่มเออรู้สึกว่าเขาราคาขึ้น รู้สึกว่าเออเวลาเก็บแล้วมันมีมูลค่าก็เลยเริ่มอินกับแบรนด์แบรนด์นี้นะคะ แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือ เวลาที่เราจะซื้อ Hermes จากช็อปเนี่ยถ้าเป็นกระเป๋าแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ได้สิทธิ์นั้นนะคะ การที่เราจะซื้อกระเป๋าจากช็อป Hermes ได้ไม่ว่าจะเป็นช็อปไทยหรือว่าช็อปต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องเป็น เอฟ ซี ของเขาก่อนทำให้เขารู้สึกว่าเราคือลูกค้าจริง ๆ ที่รักเขาจริง ๆนะคะ กระเป๋าที่เราได้ก็จะเป็นกระเป๋าจระเข้เป็นหนังครอกนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหนังธรรมดาก็คือว่ายากแล้ว แต่การได้หนังครอกก็คือยากกว่านะคะ เพราะว่าปีหนึ่งเขาผลิตไม่กี่ใบเอง แต่วันนี้เราได้สิทธิ์นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเดี๋ยวมา unbox มาแชร์นะคะว่าเราได้น้องมาได้ยังไงนะคะ จริงๆ ปกติซื้อ Hermes ไม่เคยมา unbox เลย เพราะเราแบบซื้อแล้วก็ใช้ปกติใช่ไหมแต่แบบพอเราได้จากช็อปอะมันรู้สึกพิเศษกว่าปกติ เพราะว่าปกติมันยากไงเหมือนเวลาเราได้อะไรยากๆเราก็จะรู้สึกว่าเออมันมีค่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแชร์ให้ทุกคนดูกันว่าวันนี้เราได้น้องมายังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีมารับกระเป๋าที่หลุยด้วย แล้วก็หลาย ๆ อย่างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วภารกิจของวันนี้นะคะ เหลือภารกิจสุดท้ายก็คือมา unbox ให้ทุกๆคนดูนะคะแทบไม่เคยทำคลิป unbox เลยเนาะแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าเป็นการ unbox ที่เรารู้สึกภูมิใจ <laughs> จะมาบอกทุกคนเนาะว่าการได้กระเป๋า Hermes จากช็อปไทยเนี่ยแล้วยิ่งเป็นกระเป๋า Crocs ด้วย ซึ่งปกติแล้วการได้หนังธรรมดาก็ว่ายากแล้ว แต่ว่าการได้ Crocs ก็คือยากกว่า ยากกว่าตรงที่มันไม่ได้เป็นเรื่องของตัวเงินหรือการสะสมยอดที่ได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการรอก่อนที่จะไป unbox กระเป๋านะคะ ก็จะมา unbox ต่างๆ ว่าวันนี้เราซื้ออะไรนอกจากกระเป๋าด้วย เพราะจริงๆแล้วการซื้อของ Hermes ในช็อปนะคะ ไม่ว่าจะช็อปไทยหรือว่าต่างประเทศก็คือจะเหมือนกันหมดตรงที่ว่าเราจะต้องซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเป๋า เพื่อให้ พี เอส เอ ที่ดูแลเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของเขาจริงๆ แล้วก็แบบเออรักในแบรนด์ Hermes จริงๆนะคะ ก่อนที่จะได้ตัว Crocs ในวันนี้มาเนี่ยก็คือซื้ออย่างอื่นมาค่อนข้างเยอะมากแล้วในการแบบเข้าช็อปที่ซื้อของที่เราชอบเนาะซึ่งจริงๆหลักๆที่วาวซื้อแล้วแบบเป็นเหมือน masterpiece ก็คือใส่มาพอดีนะคะ ก็คือเป็นตัวกำไล Hermes เป็น bracelet ที่เป็น full diamond เลยนะคะ ซึ่งกำไลนี้ประมาณหนึ่งล้านสี่ถึงหนึ่งล้านหกแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อแค่อันนี้เนาะเราก็เหมือนซื้อแล้วเป็นลูกค้าประจำ Hermes ในไทยมาตลอด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ทุกคนมี เอส เอ ที่ดูแลประจำคุยกับเราเองมีอะไรมาใหม่เขาก็แบบจะอยากมาแนะนำให้เราเพราะว่าเราเป็นลูกค้าคนเดียวของเขานะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยการอยากได้กระเป๋า Hermes จากช็อปก็คือต้องมี เอส เอ ประจำที่ดูแลเราก่อน แล้วก็ค่อยๆซื้อของค่อยๆเป็นแฟนคลับไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องแบบร้อนรนนะคะ ทุกอย่างเลยแหละใน Hermes ก็คือสามารถสะสมได้ เพราะจริงๆเวลาที่เราไปซื้อ resale ราคา resale ก็พุ่งมากๆ ยกตัวอย่างแบบในช็อปกระเป๋า Birkin หนังธรรมดาก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น สี่แสน ห้าแสน ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าไปซื้อ resale ก็คือพุ่งไปแล้วแปดแสนสีที่หายากๆก็พุ่งไปล้านกว่าแล้วอะแบบมันสุดยอดจริงๆนะ เทียบแล้วกับการที่เราซื้อของในช็อปเขาจะต้องซื้อในราคาที่เท่ากระเป๋า ถ้ากระเป๋าราคา สี่แสนห้าหมื่น เราก็ซื้อของที่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่กระเป๋าอีก สี่แสนห้าหมื่น แปลว่าเราจะได้ยอดสะสมที่เออโอเค เราสามารถจะได้กระเป๋าแล้วนะ คราวนี้สมมติซื้อกระเป๋าอีก สี่แสนห้าหมื่น ซื้อ accessory สี่แสนห้าหมื่น รวมกันเป็นก็ประมาณ แปดแสน เก้าแสน ก็แทบจะเท่าราคา resale แล้วอะเสียอย่างเดียวคือการจะได้สีที่ชอบอาจจะยากมากๆ เพราะเราจะต้องลุ้นว่าจริงๆ แค่ได้สิทธิ์ซื้อใบเนี้ยมันก็แบบคุ้มค่าเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็อาจจะเสียตรงนี้ไปกับอีกอันนึงคือรอนาน แล้วก็แบบซื้อได้แค่สองใบต่อปี แต่ว่าพอเราได้มามันก็ภูมิใจจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อน อันนี้ก็คือวันนี้วาวได้เข็มขัดมา ตัวนี้น่าจะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ คือวาวชอบมาก เพราะว่ามันแบบคลาสสิกมากๆ สามารถปรับสายได้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เวลาเราใส่ สมมุติเราซื้อ สามหมื่น ก็สะสมเข้าไปในยอดของเราแล้ว ของที่หายากใน Hermes เนี่ย เดินเข้าไปแล้วก็แบบไม่ค่อยมีนะ คืออันนี้เลยแบบอันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆ เขาเรียกว่าวงเดียวในไทยในตอนนั้นนะคะ อันนี้คืออะไรมาดูกัน เป็น masterpiece ค่ะทุกคน นั่นก็คือ กระเป๋าตังค์ซื้อมาให้คุณพี่หนึ่งนะคะ Hermes ที่เป็นแบบคลาสสิกเลย ซึ่งเป็น long wallet ด้วยและที่สำคัญเขาเป็นหนัง croc นั่นเอง ปกติแล้วการ walk in เข้าไปเจอกระเป๋า wallet แบบคลาสสิกแบบนี้หนัง croc คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมาก แล้วการเข้าของกระเป๋าใบนี้ก็แบบหลาย ๆ เดือนเข้าที่เหมือนกัน แต่อันเนี้ยไม่ได้เหมือนกระเป๋าใหญ่เขาอยู่ในหมวดหมู่ที่สามารถซื้อแล้วเอาไปสะสมยอดได้ ถือว่าคุ้ม แล้วก็อันเนี้ยได้ใช้งานจริง แล้วก็สวยมากๆด้วยหายากและสีก็คือเป็นสีแบบยูนิเซ็กมากเลยนะคะวาวก็สามารถแอบขโมยใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกน้ำหอม ซื้อน้ำหอมมาสี่ขวดนะคะ คือเอามาเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย ซื้อให้ตัวเองหนึ่งขวดนั่นเอง คราวนี้เรามาดูของสำคัญที่ทุกคนรอคอย มาดูกันว่าวันนี้เราได้สีอะไรกันนะคะทุกคน นี่ก็คือ Hermes นะคะ Birkin ยี่สิบห้า หู นี่นะคะทุกคน ไม่เคยมีสีที่ฉูดฉาดขนาดนี้ ปกติวาวมีก็จะมีแบบสีดำ สีขาว สี Clair พวกนี้นะคะ หรือว่าสีเขียวก็ยังเป็นเขียวพาสเทลเนาะ แต่อันนี้คือเป็นชมพูแบบตะโกนว่าฉันสีชมพู สี rose Mexico นะคะ ซึ่งเป็นสีที่แบบว่าก็ไม่ได้หาง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่นะคะ ก็เป็นอะไหล่เงินด้วย ไซส์เท่ากับตัวนี้เลย อันนี้ก็คือ Birkin ยี่สิบห้า นะคะ สีดำ ผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างเราๆนะ ใครสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บอกเลยว่าห้ามเกิน ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้เรื่องขำๆนะ ตอนที่แบบยังไม่ได้รู้จัก Hermes เราก็คิดแค่ว่าการซื้อกระเป๋า Hermes ยิ่งใหญ่ยิ่งคุ้ม เพราะว่าเขาใช้หนังเยอะขึ้นถูกปะแต่ว่าเกิดว่า <laughs> ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะคะ แต่ยิ่งใหญ่ก็คือราคายิ่งแบบถูกกว่านะคะ อันนี้เป็น alligator ลายนี้คือเป็นลายที่แบบค่อนข้างแคบเนาะ ลายเล็ก อันนี้อะไร gold hardware อันนี้อะไรเงินฮาร์ดแวร์วารู้สึกว่าอันนี้คือถือแล้วแบบดูสดใสมากๆเลยเนาะ ดูมีความสุข อันนี้ก็จะดูแบบดูน่าค้นหา นี่เป็น charm เป็นสิ่งที่ไม่ได้ซื้อได้ในช็อปนะคะ แบบเดินไปอ้อขอดู charm ห้อยกระเป๋าหน่อยเขาไม่ขาย ลูกค้าที่มีกระเป๋าหรือซื้อกระเป๋าจากเขาแล้วเขาถึงจะเอามาให้ลูกค้าเลือกต่อในการที่แบบเออจะตกแต่งน้อง แล้วเขาก็จะเลือกสีที่เข้ากันมาให้เรานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปีกาซัสนะคะ ราคาข้างนอกก็ resale กันแบบเยอะมากๆเลยนะ ที่ยิ่งไปกว่านั้น พี เอส เอ ของเราน่ารักที่สุด ให้สิทธิ์เราซื้อน้อง charm นะคะสองอันเลย แล้วก็เป็นรุ่นที่หายากทั้งคู่เลยนะนี่รองเท้านะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกันเลย อันนี้ก็คือหายากเหมือนกันนะคะ ซึ่งอย่างใบนี้วาวซื้อจาก resale นะคะ ก็คือราคาค่อนข้างสูงมาก ใบนี้โดนมาตอนนั้นประมาณสองล้านสามแต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นไปแบบ สองจุดเจ็ด แล้ว ก็คือถือว่าตอนนี้ได้กำไรไปหลักแสนแล้วนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แต่สิ่งที่คุ้มกว่าคือการที่เราได้น้องมาจากช็อปนั่นเองนะคะ ซึ่งราคาเขาก็จะเป็นราคาในช็อป ได้กำไรทันทีที่ซื้อเลย คือไม่ได้ต้องรีบร้อนหรือนั่งแบบเออฉันต้องได้กระเป๋า มันต้องไม่ใช่ feel นี้ มันต้องเป็น feel แบบซื้อของที่เราชอบในช็อป กำไรหรือว่าจิวเวลรี่ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยจะได้โควต้ากระเป๋าเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าจิวเวลรี่อะไรแบบนี้แบรนด์แบบนี้หรือแบบ Hermes หรือแบรนด์อื่นๆเขาก็ชอบกันอยู่แล้วที่แบบให้ลูกค้าซื้อที่เป็น fine jewelry นะคะ ซึ่ง fine jewelry จะเป็นแบบเพชรแท้ทั้งหมดนะคะ กับอีกอันนึงจะเป็นฝากฝั่งแฟชั่นจิวเวลรี่ราคาก็จะเข้าถึงง่ายกว่า โอกาสได้กระเป๋าเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือตามที่เราวิเคราะห์จากตัวเองนอกจากประสบการณ์นะคะ ห้ามเครียดนะคะ เวลาอยากได้กระเป๋าจากช็อปไทยเราต้องรอ โอกาสที่เป็นวันของเรานะคะ ซึ่งสำหรับใบนี้วาวก็รอมาประมาณ สี่ เดือน ห้า เดือนนะ สี่ห้า เดือนกว่าจะได้น้องมานะก็ถือว่าสวยคุ้มค่าแล้วก็ไม่เคยมีแล้วก็ซื้อปุ๊บกำไรปั๊บนะคะ บางคนก็ถนัดการลงทุนกระเป๋านาฬิกาอะไรนะคะ แล้วแต่ความชอบของพวกเรา หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ใครอยากได้ความรู้อะไรบ้างหรือไลฟ์สไตล์ของพวกเรานะคะวาวกับพี่หนึ่งก็พร้อมที่จะมาตอบทุกคนนะคะ ถ้าเรามีเวลานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ย กระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้าไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ